เดี๋ยวเรามาจัดตัวก่อนเลย จัดตัวเหมือนแจกทองอ่ะเราเล่นเต็มที่นะ เราเล่นเต็มที่จริงนะ เอาแบบจัดตัวไก่ๆมาเลยอะ สวัสดีทุกคนเลยนะ พร้อมกันยังกับการแจกทองของเรา จะมีคนทำทองแตกไหม ลูกากูไปแล้ว จับ ยิง โอเค 1-0 นำแล้วโมเมลูลูกากู ลูกากู GSB เฮ้ย โอ้โหตอนตีเสมออย่างไว แป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวเองครับท่าน ดีแคนไลท์มาที่ลูกากู คืนหลังไป อาโนไปแล้ว โอ้โห เอ้า เอาประตูตัวเอง 2-1 ถอนอย่างเดียวครับจังหวะนี้ ชนไปดิ เฮ้ยคกซูคกคู เฮ้ย แทงรถเอ้ยเชียเฮ้ยก่อนเวลาอย่าโดนนะ อันนี้พิมพ์เทนะ เอาลูกากูจับแล้วยิงลูกนี้ ออก เฮ้ย เรียบร้อยแล้ว 1-0 สวยแล้ว 1,000 ทองจะแตกหรือเปล่า โอ้ย เล่นดุจังอะ หยอดไปเสาสองโอ้พอออกแล้วยิงเอ้าโอ้ยไม่เข้าเฉยโอ้โหหยอดมาเคเลอร์ ถึงไหม โอ้โห โอ้ยจบเกม 1,000 ทองแรกแตกว่ะ ฟรีคิกนาทีบาปลูกนี้โค้งๆเรียบร้อย 1-0 มาราโดน่า โอ้โหหลุด เรียบร้อย โดน 2-1 หายครับแทงเป็นหาย มาราโดน่ายอไป เอายิงโอ้โหเรียบร้อย 1-0 มาที่ลูกากูเข้าซ้ายแล้วกดเต็มข้อลูกนี้เรียบร้อย 2-0 เอาหยอดไปโพเซนลูดอีกแล้ว จับหนึ่งทีแล้วยิงลูกนี้ 3-0 เฮ้ย แรงไปว่ะ ไอ้โอ้โหเรียบร้อย 3-1 สวยแล้ว เอาลูกากูได้โพเซนลูกากูจับแล้วซ้ายลูกนี้เรียบร้อย 4-1 เฮ้ย แล้วก็ โอ้โห 4-2 ลูกากู โพเซน แทงให้ลูกากูโอ้โหไม่หลุดครับ โอเคครับจบเกมที่4ครับ จบเกมครับเกมที่4ครับ ยังรอดนะไม่แตกนะครับ แตกไปแค่2นะครับจาก4เกมจากสัปดาห์หน้านี้ไม่ต้องเสียตังค์เลยไม่ได้เตรียมไว้ อันนี้ผมเอาทีมซอฟลงมาพี่ ผมก็เลยแบบ มันจะได้แบบ จะได้แบบ 50-50 อะไรประมาณนี้ โอเคครับก็เกมแรกเราชนะไปนะครับไม่แตกนะเกมที่2เราแตกไปนะครับแล้วก็เกมที่3ก็แตก เกมที่4รอดตัวนะครับรอดตัวไม่แตกนะครับก็แตกไปแค่2คนนะครับ ก็ได้รับรางวัล 1,050 ทองนะครับ ทั้ง2ท่านนะครับที่ชนะผมไปนะก็ ติดต่อทีมงาน E-League ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะส่งรายชื่อไปให้อีกทีครับ โอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับเดี๋ยว วันนี้ก็ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากขอบคุณทุกคนมากครับ ไปแล้วนะครับฝันดีครับทุกคน